สวัสดีครับ พบกับรายการ Sit and Observe ใน ช่วงกลางวันในวันที่ 19 มิถุนายนนะครับ กับผมเอกภพครับ ก็อัปเดตนะครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีกิจกรรมนะครับ การเคลื่อนไหวที่ สำคัญนะครับต่อ การดูแลผู้ป่วยระยะท้าย นี้เริ่มมาจาก แคมเปญนะฮะ รณรงค์เรียกร้องสิทธิ ลาไปดูแลในวาระสุดท้าย นะฮะ ก่อนหน้านี้ก็จะใช้ชื่อว่าลาไปดูแลนะครับ มีการ เปิดนะฮะ รายชื่อนะครับ เปิดแบบฟอร์มลงสนับสนุนรายชื่อนะผู้ที่สนับสนุน สิทธินี้นะครับใน ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมนะฮะ อันนี้ก็เนื่องมาจาก ความเคลื่อนไหวนะครับของ2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่เป็นภาคประชาชนนี้ก็ สืบเนื่องตั้งแต่ตอนที่ผมไป เสนอนโยบายนี้ในรายการนโยบายบายประชาชนไทย PBS นะครับ อีกสายหนึ่งเป็นสายวิชาการนะก็ได้ เอกสารนะครับแล้วก็ข้อเสนอจากทีม Palliative Care ในโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ก็ประชุมกันครับว่า ในโอกาสของการตั้งนะบอร์ดแพทย์นะครับ ใน คณะกรรมการการประกันสังคมมันจะมีอนุนะบอร์ดแพทย์นะครับเป็นกรรมการชุดเล็กนะได้ กรรมการใหม่เข้าไปก็ไปผลักดันวาระนี้นะครับถือว่าเป็นเชื้อเพลิงนะฮะให้ คณะกรรมการการแพทย์เนี่ย ได้มีกระสุนนะครับมีของมีวาระที่จะ นำไปพัฒนาชุดสิทธิประโยชน์ทางการแพทย์นะครับ จริงๆไม่ใช่ทางการแพทย์จริงๆก็เป็นทางการทำงานนะแต่มันไปกระทบ สิทธิทางการแพทย์ด้วยนะครับ สิ่งนี้ก็ ชวนกันนะฮะให้ประชาชนผู้ติดตามสนับสนุนงาน Palliative Care นี้ได้มีส่วนร่วมนะครับ ผลักดันสิทธินี้นะครับให้สถานที่ทำงานเนี่ยเขาอนุมัตินะครับ สิทธิชดเชย ลาไปดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะครับ ก็เราก็เสนอไปนะ จากการทำข้อมูลก็ พอทราบแล้วว่าถ้าคนป่วยระยะท้ายเขาต้องการการดูแลเนี่ยประมาณ 30-60 วันน่าจะเพียงพอนะสำหรับจัดการวิกฤต การดูแลในระยะท้ายของชีวิตนะครับเพราะว่ามันมีกิจกรรมเกิดขึ้นมากมายที่ต้องการคนวัยทำงานให้ลาหยุดไปดูแลได้นะครับโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะตกงานหรือว่าเสียรายได้ เมื่อคนทำงานได้สบายใจที่จะกลับไปดูแลเนี่ยมันก็จะเกิดผลดีต่อผู้ป่วยนะครับเป็นการคุ้มครอง ผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะครับให้มีคนดูแลอยู่ในบ้านอยู่ในครอบครัวเนี่ยอย่างน้อย1คนนะครับ ไว้จัดการวิกฤตในที่นี้มีอะไรบ้างก็มีแผนการดูแลในช่วงท้ายนะครับเราต้องการคนไว้ทำงานที่มักจะเป็นผู้สนับสนุนทางการเงินในการดูแลนะครับก็จะเสียงใหญ่นะแล้วก็เขาก็จะได้มาเห็นหน้างานว่ามีอะไรบ้างที่ต้องจัดการนะมันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเยอะเลยในช่วงท้ายช่วงนี้นะครับ ขาดคนทำงานมาช่วยตัดสินใจเนี่ย สมาชิกที่เหลือนี่ก็เป๋นะครับไม่รู้ว่า ตัดสินใจแบบนี้แล้วเจ้าของเงินในครอบครัวเขาคิดอย่างไรนะครับ อันที่2นะครับการเข้ามามีส่วนร่วมในช่วงท้ายนี้ก็เป็นโอกาสของการฟื้นฟูความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญจำเป็นสำหรับการดูแลระยะท้ายก็คือ การฟื้นฟูความสัมพันธ์การได้บอกลานะครับได้บอกรักได้อโหสิกรรม อันนี้เนี่ยช่วยให้ผู้ป่วยได้รับความสงบใจนะครับแล้วก็สามารถที่จะ จากไปอย่างสงบไม่มีสิ่งติดค้างนะครับสิ่งติดค้างนี้จำเป็นเนาะต้อง มีเวลานะครับในการค่อยๆฟื้นฟูนะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองได้ ดูแลอย่างเต็มที่แล้วนะครับความรู้สึกว่าดูแลอย่างเต็มที่มันก็มาจากการใช้เวลาด้วย แล้วสถานที่ทำงานนี่แหละครับที่สนับสนุนสิทธินี้ได้นะครับ ของที่จำเป็นในประการที่3ก็คือการจัดการความโศกเศร้านะความสูญเสียซึ่งมันเกิดขึ้นมาก่อน ที่จะเกิดการเสียชีวิตด้วยซ้ำนะครับการที่คนทำงานได้กลับไปใช้เวลาดูแลเนี่ยอันนี้เป็นปัจจัย สนับสนุนนะฮะในการดูแลความโศกเศร้าดูแล grief นะฮะ ให้มัน process ได้อย่างเป็นธรรมชาติเมื่อผู้ป่วยเสียชีวิตไปแล้วจัดการงานศพเรียบร้อย ก็มีโอกาสครับที่ คนทำงานคนดูแลเขาจะรู้สึกว่าเขาได้ทำเต็มที่นะครับแล้วก็ ฟื้นคืนนะครับกลับสู่สภาพชีวิตปกตินะครับแน่นอนมันไม่ทั้งหมดนะแต่ว่าเรารู้แล้วว่า ถ้าคนดูแลนะครับดูแลได้เป็นอย่างดีรู้สึกว่าไม่มีอะไรคั่งค้างทำได้ดีที่สุดแล้วเนี่ย ความโศกมันน้อยกว่าคนที่ไม่ได้มีโอกาสดูแลแล้วก็เสียชีวิตกระทันหัน อีกด้านหนึ่งก็ช่วยให้ คนในครอบครัวได้มีประสบการณ์ในการดูแลด้วยนะครับในช่วงท้ายไม่ว่าจะที่บ้านหรือที่โรงพยาบาล ประสบการณ์นี้มันสำคัญมากนะครับเพราะว่าวันหนึ่งทุกคนก็จะต้องเสียชีวิตแบบนี้นะครับต้องเผชิญสิ่งนี้นะดังนั้นถ้าเราได้มีโอกาส เรียนรู้ประสบการณ์ตรงมันจะทำให้เรารับรู้ภาพนะฮะการตายที่ดีตายที่สงบตายที่มีความพร้อมเนี่ยเอาไว้ใช้ดูแลตัวเองและคนอื่นๆได้ด้วยนะครับดังนั้นอันนี้เป็น ค่าใช้จ่ายที่ร่วมกันจ่ายนะถ้าอยู่ในระบบประกันสังคมนะครับก็คือผู้ประกันตนนะฮะเขาจ่ายไปแล้วนะครับก็ อันที่2ก็คือ นายจ้างนะครับก็ช่วยจ่ายด้วยนะครับแล้วก็อันที่3คือรัฐบาลก็ช่วยจ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ ในรายละเอียดก็จะมีข้อถกเถียงนะว่าโอเคเรื่องของการลาไปดูแลผู้ป่วยระยะท้ายเป็น สิทธิพื้นฐานนะครับที่สังคมควรจะให้แต่ตอนจ่ายล่ะจ่ายยังไงนะฮะจะจ่ายชดเชยไหม มีเสียงนะว่าถ้าไม่จ่ายชดเชยเนี่ยก็น่าจะดีนะ นายจ้างให้อยู่แล้วแหละมันเป็นสิทธิพื้นฐานนะควรจะลาไปได้นะครับ จริงๆแค่นี้ก็มีประโยชน์แล้วนะการให้ลาโดยที่รับประกันว่าคน ลาไปดูแลนี้จะไม่ถูกไล่ออกนะครับอันนี้ก็ช่วยให้ ใจชื้นมา1 step นะครับ แต่ว่า step ที่ยากนี้ก็คือการลาได้โดยได้ค่าจ้างชดเชยนะครับ อันนี้ก็ต้องดูแลว่าจะชดเชยกี่ส่วนชดเชย1ส่วน2ส่วน3ส่วนนะใน3ส่วนนี้ จะเอาอย่างไรนะครับถ้าจ่ายเต็มจำนวนเลยนะเป็นไปได้ไหมหรือจ่ายครึ่งหนึ่งนายจ้างออกครึ่งหนึ่งคน ทำงานจะออกอีกครึ่งหนึ่งนะเป็นไปได้ไหมนะครับหรืออันที่3ก็คือ1ใน3ไหมนะรัฐออกครึ่งหนึ่งออก1ใน3นะฮะ นายจ้างออก1ใน3แล้วก็ผู้ประกันตนก็ออกอีก1ใน3เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องในรายละเอียดนะครับซึ่งทาง โรงพยาบาลรามาก็ได้ทำนะเนื้อหาที่ละเอียดนะครับไว้เป็นข้อเสนอเป็นทางเลือกนโยบายนะครับให้ทางคณะกรรมการการประกันสังคมได้พิจารณาต่อไปนะครับ สิ่งที่น่าประทับใจจากแคมเปญนี้ก็คือว่า เราเปิดนะฮะการลงชื่อเนี่ยเพียงแค่3วันก็ได้ รายชื่อนะครับที่ลงมาเนี่ย 3,000 รายชื่อนะครับ มีทั้งผู้ประกันตนและผู้ไม่ใช่ที่แล้วก็คนที่ไม่ใช่ผู้ประกันตนนะครับ อยู่นอกระบบประกันสังคมก็ร่วมสนับสนุนด้วย นายจ้างนะครับองค์กร ผู้ประกอบการในระบบประกันสังคมก็เอาด้วยนะครับวันนี้เป็นที่น่าชื่นใจนะครับถึงแม้ว่ายังเป็นสัดส่วนที่น้อยอยู่ซึ่งก็สอดคล้องกันนะว่า คนที่เป็นนายจ้างก็มีส่วนน้อยนะฮะสัดส่วน นิดหน่อยนะครับก็มาช่วยกัน สนับสนุนสิทธินี้นะครับ นะ ดังนั้นก็เพียงแค่48ชั่วโมงนะครับได้ 3,000 รายชื่อ วันที่17มิถุนาที่ผ่านมานะครับทางกลุ่ม Peaceful Death นะครับ มีผมมีตินะมีพี่ตูนนะครับร่วมกับ ทางอาจารย์ อิทธิพลวงพรหมนะฮะหรือว่าอาจารย์หนุ่ยจากทีมรามาธิบดีก็ไปร่วม ยื่นรายชื่อกันนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็ข่าวได้ออกไปนะครับขอบคุณสำนักข่าวที่เสนอ ข่าวนี้นะครับทั้งช่วงที่เป็นการยื่นรายชื่อนะครับช่วงที่เป็นการนำเสนอข่าวนะครับให้เป็นวาระทางสังคม คนที่ร่วมลงชื่อก็ได้รู้นะครับว่ารายชื่อที่ลงไปนั้นถึงมือ คณะ กรรมการการประกันสังคมหรือว่าบอร์ดประกันสังคมชุดใหญ่แล้วนะครับ ตอนยื่นนี่ก็มีสัญญาณบวกนะครับผู้ ตัวแทนของผู้ประกันตนนะครับก็มา รับเลยนะแล้วก็บอกว่านอกจากสิทธิลาไปดูแลนี้แล้วก็ยังมีการเคลื่อนไหวนะครับพยายามให้ โรงพยาบาลในเครือข่ายประกันสังคมเนี่ยบรรจุชุดสิทธิประโยชน์การดูแลแบบประคับประคองให้ตามทัน <laughs> สปสช.ซึ่งตอนนี้ไปไกลแล้วนะครับ ได้ด้วยนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ถ้าเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 40 นะครับมาตรา 40 ก็ควรจะได้รับค่าชดเชยนะในกรณีที่ตัวเองป่วยระยะท้ายด้วยนะครับอันนี้ก็ เป็นข่าวดีมากๆนะครับ อ่ะ ก็ เอาใจช่วยกันต่อไปนะครับนี่ยังไม่จบนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับเรายังคงต้องไปกันต่อยังคงต้องติดตามกันต่อครับว่ามติของบอร์ดประกันสังคมว่าจะรับหลักการนี้หรือเปล่าแล้วจะไปศึกษาอย่างไรต่อไป สุดท้ายเราจะได้เห็นนะครับชุดสิทธิประโยชน์นี้ภายในระยะเวลา 6 เดือนก่อนที่จะมีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมชุดใหม่หรือไม่ครับ ก็ขอเชิญทุกท่านครับติดตามเรื่องนี้ในวาระอันใกล้นะครับอีกไม่เกิน 6 เดือนคงมีข่าวคงมีความเคลื่อนไหวมีความคืบหน้านะครับก็มาร่วมกันติดตามต่อไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการ Sit and Observe ครับ พบกันใหม่ episode หน้าวันนี้สวัสดีครับ